บทอุทิศบุญแผ่เมตตาครอบจักรวาล ข้าพเจ้าใส่ชื่อจริงนามสกุลจริง เกิดวันที่ เดือน ปี และอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในการครั้งนี้ ไปถึง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สุดรอบขอบจักรวาล สิบสี่ มณฑลจรดชั้นบาดาล คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณอุปถัมภ์ทุกท่าน องค์เทพ เทวเทวี ปู่ฤาษีมุนีนาถทุกๆพระองค์ เทพพรหมยมยักษ์ คนธรรพ์ นาคานาคี เทวดาอารักษ์พิทักษ์ราศี ทั้งในประเทศนี้ และผืนภูมิภพจบจักรวาล อนันตจักรวาล อยู่บนอากาศ อยู่บนพื้นดิน อยู่ในน้ำ และเทพเทวดาประจำกายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ที่ทำมาหากินของข้าพเจ้าในทุกๆที่ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่ คุณตาคุณยาย ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระเพิงพระพาย พระยายมราช พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เสาหลักเมือง และครูบาอาจารย์ เทพเทวดาของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์ที่สถิตในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง บนบกในน้ำในอากาศ ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ดวงพระวิญญาณ บูรพามหากษัตริย์ และวีรชนผู้รักษาประเทศ จงโปรดเสด็จมารับอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายบุญกุศล ที่ได้ทำในการครั้งนี้ แด่ทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์ ทรงมีพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และเมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว ขอทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาปกปักรักษา ประทานพรให้ข้าพเจ้า คิดทำการสิ่งใด ขอให้มีแต่ความสุขสำเร็จสมหวัง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ปรารถนาความสำเร็จร่ำรวยค้าขายเจริญรุ่งเรือง ให้เจอแต่กัลยาณมิตร สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรอันตรายใดๆ ศัตรูหมู่มาร อุปสรรคขวางกั้น จงมาลายหายสิ้นไป และขอแผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดวงวิญญาณ เปรต อสุรกาย สัมภเวสีทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ด้วยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายโปรดมารับบุญกุศลข้าพเจ้า และขอโปรดเมตตาอโหสิกรรม และเว้นซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เป็นอภัยทานแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตเพื่อทำความดี ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยาก และข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวัง และตั้งมั่นในคุณความดีสืบต่อไป ขอเพื่อนสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้โปรดรับรู้ซึ่งบุญนี้ และมาอนุโมทนาบุญ หากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านไม่สามารถรับรู้ด้วยญาณวิถี ข้าพเจ้าขอฝากพระแม่ธรณี พระพาย ท้าวจตุโลกบาลสีทิศ พญายมราช จงได้โปรดเป่าประกาศบุญนี้ให้แซ่ซ้อง ก้องทั้งสามภพ แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ภพใด ภูมิใดก็ตาม ทั้งที่อยู่ในสุดมหานรกอเวจี หรืออยู่ในชั้นไหนๆ ขอให้ท่านได้มีส่วนรับรู้และอนุโมทนาบุญนี้โดยทั่วหน้ากัน หากข้าพเจ้าเคยคิดคำสัญญาสาบานไว้ในชาติไหนๆ กับผู้ใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานนั้นๆ ขอให้ผู้ที่มีพันธะกับคำสัญญาสาบานของข้าพเจ้าจงหลุดพ้นจากคำสาป คำสาบานทั้งหมดทั้งสิ้น ให้สิ้นชาติขาดเป็นอิสระต่อกัน ณ ปัจจุบัน บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด และผู้ใดที่เคยล่วงเกินก่อกรรมทำเข็ญกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นอภัยทาน ขอท่านทั้งหลายจงไปมีความสุขไปตามวิถีของท่าน โดยปลดเปลื้องซึ่งบาปกรรมที่เคยทำไว้ต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ จงถึงญาติพี่น้อง ครอบครัว บริวาร กัลยาณมิตร ลูกค้าทุกท่าน ให้ทุกท่านมีความสุขกาย สุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย ประสบแต่ความสำเร็จ สมปรารถนา และขอผลบุญนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความสุขกาย สุขใจ และไม่ว่าจะเกิดภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในใต้ร่มบรมโพธิสมภารแห่งศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ได้เดินตามรอยองค์พระสัมมามหาศาสดาแห่งศาสนาพุทธ พระธรรมใดที่พระพุทธองค์ทรงรู้แล้ว เห็นแล้ว แสดงแล้ว รู้แจ้งแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรม ได้รับรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ และเป็นผู้ที่เจริญด้วยโภคทรัพย์ภายนอก และอริยทรัพย์ภายใน เป็นผู้มีสติปัญญาไม่มืดบอด มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักของมนุษย์ อมนุษย์ เทพพรหมยมยักษ์ เป็นผู้มีธรรมะประจำใจ เป็นผู้เบาบางจากกิเลส มีจิตรู้ละอายต่อบาป จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน หากบุญที่ข้าพเจ้าสะสมนี้ ยังไม่พอที่ให้ข้าพเจ้าได้เข้าพระนิพพานในปัจจุบันชาติ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดทันพระศรีอาน รับธรรมะสั่งสมบุญญาบารมี จนกว่าจะได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ พุทธังอนันตัง พระธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหนตุ สาธุ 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 อนุโมทนามิ